สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะก็มาพบกันอีกเช่นเคยจ้าก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยไม่ใช่พูดเล่นหวยสปก.ลาวหรือว่าหวยลาวพัฒนานะจ๊ะ ตำลาวแซ่บๆนัวๆเนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายสูตรเม็ดเดียวนะจ๊ะ ของวันจันทร์ที่4เดือน7เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะพี่น้องนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางโค้งสุดท้ายของ ลาวพัฒนา สูตรเม็ดเดียวนะจ๊ะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เรามารับชมสายวิ่งรูดกันดีกว่าจ้าสายวิ่งรูดของ หวยลาวพัฒนาสปก.ลาวในวันนี้ สายวิ่งรูดเพื่อสุขภาพจะตัวไหน วิ่งรูดไปเลย3วิ่งรูด3ฟัน 3 4ฟัน3 4เน้นเจาะไป30 31 35 38นะคะตัวที่เอสชอบก็30กับ38นะจ๊ะ ชุดกัน ไป17 75 96 52นะจ๊ะตัวที่เอสชอบก็จะ75กับ96นะคะ ส่วน3ตัวตัดเล่น3ตัวตัดเล่นนะคะ3ตัวตัดเล่น3ตัวตัดเล่นวันนี้วันจันทร์เนาะ3ตัวตัดเล่นเอาไปที่3ตัวตัดเล่น3ตัว4ตัว 3ตัวตัดเลนเอาไปเลย4 5 3 4 5 3 4 5 3 4ตัวก็ไป7 4 5 3ไปเลยนะจ๊ะตัดเล่นนะคะพี่น้องตัดเล่นนะจ๊ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะส่วนเลขจุดนั้น โอเคนะคะสวัสดีค่ะ